Welcome to my channel Easy Doing สวัสดีค่ะพบกับครูธนภรจาก Easy Doing นะคะ วันนี้เราจะมาทำกระดาษห่อช้อนส้อมเพื่อเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารค่ะ เริ่มต้นจากใช้ทิชชู่ที่เป็นพับแบบนี้นะคะ แผ่นใหญ่ๆพับสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูเอาด้านที่ปิดเข้าหาตัวนะคะ ด้านเปิดพับลงมาค่ะ พับลงมาแล้วก็กด กดเฉพาะตรงกลางนะคะ กดเฉพาะตรงกลางประมาณสัก สองสาม นิ้วนะคะ แล้วก็พับนะคะใช้กระดาษชิ้นเดียวนะคะ พับครึ่งก่อนค่ะ พับมาตรงที่รอยนะคะ แล้วก็พับ แต่แล้วก็พับทบลงมา ให้ถึงตรงกึ่งกลางที่เราพับไว้ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จัด จัดระเบียบให้ดีนะคะ พับอีกครั้งหนึ่งจากนั้นพับกระดาษอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ชิ้นเดียวนะคะ แผ่นเดียว พับลงมานะคะ พับมาให้ถึงตรงรอยพับตรงกลางนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบนะคะ แล้วก็พับครึ่งออกมา ก็จะเป็นด้านลายนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับค่ะ ให้ด้านปิดอยู่ทางขวามือนะคะ ให้ด้านเปิดให้ด้านเปิดอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็พับค่ะ พับ เห็นรอยข้างล่างนะ ชิ้นข้างล่าง พับแค่ตรงรอยนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ต่อลายพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็พับอีกข้างบนทบลงมานะคะ ทบลงมาให้ ให้ปิดให้มิดนะคะ แล้วก็กลับทางค่ะ พอกลับทางแบบนี้เราก็ใช้ช้อนส้อมสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปเพื่อจัดตกแต่งบนโต๊ะอาหารนะคะ เพื่อความสวยงาม มาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามาดูการพับอีกแบบค่ะ ใช้กระดาษเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแบบนี้จะง่ายมากนะคะ พับครึ่งก่อนค่ะ พับครึ่งนะคะ รีดให้เรียบ แล้วจากครึ่งบนนะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนก็พับทบลงมานะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ แล้วก็พับทบลงมา พับครั้งที่หนึ่ง พับครั้งที่สองนะคะ ก็มาให้มาทับตรงรอยพับครึ่งพอดีนะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ จากนั้นดูนะคะ ด้านเปิดนะคะ เอาด้านเปิดพับลงมาก่อนนะคะ พับลงมาก่อน ดูนะคะว่าแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วเราพับลงมาแค่หนึ่งส่วนนะคะ พับมาหนึ่งส่วนแล้วก็เอาด้านล่างพับขึ้นไป ทบปิดข้างบนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นรอยที่เราจะใช้สอดช้อนกับส้อมค่ะ ได้เลย ง่ายมากเลยค่ะ แบบนี้ ดูอีกครั้งค่ะตอนพลิกกลับนะคะ ให้ด้านปิดอยู่ทางขวามือนะคะ แล้วก็พับลงมาค่ะ แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วพับลงมาแค่หนึ่งส่วนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ในการใช้ทิชชู่ห่อช้อนส้อมเพื่อจัดเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารเพื่อความสวยงามแล้วดูเรียบหรูนะคะ หรือเราจะใช้เป็นผ้าก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ Thank you for watching and subscribe. Take care. Bye.